เอาทักษะที่จาเป็นในปัจจุบันกับทักษะที่จําเป็นในอนาคตของผู้ประกอบการต่างๆเนี่ยไปแมชกับในเรื่องของคอร์สเรียนตามมหาวิทยาลัยเพื่อให้สามารถผลิตคนได้ตรงกับสิ่งที่ผู้ประกอบการอุตสาหกรรมต่างๆต้องการเข้าเข้าสู่ระบบภาษีให้มากขึ้นนะครับเนื่องจากปัจจุบันนี้ต้องเรียกได้ว่าเราสร้างเหมือนเป็น2มาตรฐาน s m e กลุ่มหนึ่ง เข้าร่วมแต่ s m e กลุ่มหนึ่งไม่เข้าร่วมแต่ก็ไม่ได้เกิดปัญหาอะไรเกิดขึ้นไม่ได้มีการบังคับใช้กฎหมายหรือการดึงเข้าสู่ฐานภาษีนะครับและเกิดเป็นนโยบายในเชิงของอการให้รางวัลน,นะครับการสิทธิประโยชน์ต่างๆก็จะมีสิทธิประโยชน์ต่างๆ,ๆเกิดขึ้นนะครับในการที่จะดึง SME เเข้าสู่ระบบขึ้นมาซึ่งรายละเอียดก็อยู่ในรายงาน ก็เรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับกระผมนายสุพนัทมีนชนันผู้แทนร,รัษฎรกรุงเทพมหานครในฐานะประธานอนุกรรมธิการการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้ผู้ประกอบการขนาดการและขนาด,นาด,นาดย่อมนะครับหรืขอ SME ็อนะครับก็ขออนุญาตนำเสนอรายงานฉบับนี้ต่อที่ประชุมสภาผู้แทนร,รัษฎรแบบย่อนะครับโดยเนื้อหาเต็มจีอยู่ในรายงานของเรานะครับก็เดี๋ยวขอสไลด์ด้วยนะครับ สำหรับวัตถุประสงค์ในการศึกษานะครับก็จะเป็นเรื่องของการพิจารณาศึกษาแนวทางและวิธีการนะครับในการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้ผู้ประกอบการ SME นะครับเพื่อนําไปสู่การพัฒนาและการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้ผู้ประกอบการอย่างยั่งยืนและเพื่อจัดทาข้อเสนอและข้อสังเกตนะครับในการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้ผู้ประกอบการเพื่อนําไปสู่การปฏิบัติให้เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นนะครับทางอนุเราก็เดี๋ยวหน้าต่อไปเลยครับอีกหน้าหนึ่งครับ ทางคนุนเราก็มีการประชุมทั้งหมด17ครั้งนะครับก็41หน่วยงานนะครับก็เป็นหน่วยงานภาครัฐทั้งหมด26หน่วยงานเอกชน13หน่วยงานและมีสถานทูตอีก2หน่วยงานนะครับเดี๋ยวขอหน้าต่อไปเลยครับก็ก่อนที่จะไปถึงเรื่องของข้อสังเกตนะครับก็ขอชี้แจงข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับผู้ประกอบการ SME ก่อนนะครับผู้ประกอบการ SME ไทยก็จะมีเป็นกลุ่มเรียกว่าขนาดย่อยก็คือกลุ่มไมโครกลุ่มขนาดย่อมก็คือกลุ่ม small แล้วก็กลุ่มขนาดกลางก็คือกลุ่มมีเดียม ก็ท e. ั 8, nah ้ง3กลุ right, Twitter, ่มนี้ก็จะถูกนับรวมว่าเป็นผู้ประกอบการแบบ SME นะครับซึ่งในไทยก็จะมีจํานวน SME อยู่ทั้งหมด3.1ล้านรายนะครับก็คือประมาณ99.5%ของจํานวนผู้ประกอบการทั้งหมดนะครับแล้วก็มีผู้ประกอบการรายใหญ่เพียงประมาณแค่14,000รายเท่านั้นนะครับโดยผู้ประกอบการ SME เนี่ยจะมีการจ้างงานโดยประมาณก็คือ70%ของแรงงานทั้งหมดแล้วก็มีมูลค่าการส่งออกประมาณ10%ของ GDP เดี๋ยวดีว่าผู้ประกอบการ s m e นะครับก็จะมีสัดส่วน เรื่องว่าสัดส่วนในส่วนของ GDP หรือเราเรียกกันว่า GDP contribution เนี่ยก็คือสัดส่วนของมูลค่าผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศไทยอ่ะประมาณ35ซจาก3ล้านรายเนี่ยมีมูลค่ารวมกันทั้งหมด35แต่เมื่อเราเทียบกับรายใหญ่เพียงแค่14,000รายแต่สามารถมีสัดส่วนในส่วนของ GDP contribution เนี่ยถึง65ซด้วยกันซึ่งตรงนี้ก็เลยเกิดเป็นความแตกต่างที่ชัดเจนที่เรามีความจำเป็นที่เราต้องเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับผู้ประกอบการ s m e นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ s m e เองนงั้นก็เป็นอีกหนึ่งในวาระของรัฐบาลที่รัฐบาลให้ความสําคัญในฐานะกลไกในการกําเคลื่นเศรษฐกิจฐานรากแต่ทว่าผู้ประกอบการ s m e กําลังเผชิญกันทั้งเรื่องของกฎหมายเรื่องของระเบียบต่างๆที่สร้างเป็นภาระแล้วเป็นอุปสรรคต่อการประกอบกิจการ s m e ส่งผลกระทบให้ไม่สามารถพัฒนาตัวเองได้หรือไม่สามารถที่จะแข่งขันได้นะครับรวมถึงเรื่องของระบบการเงิน นะครับที่อาจจะไม่ได้ทําให้ SME สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้อย่างง่ายนะครับทำให้ไม่สามารถหาทุนเพื่อไปพัฒนาต่อยอดธุรกิจของตัวเองได้นะครับรวมถึงเรื่องของสภาพคล่องต่างๆนะครับจากวิกฤตทางการเงินประกอบกันนโยบายของภาครัฐที่อาจจะไม่ได้ส่งเสริมและสนับสนุนผู้ประกอบการได้อย่าง,เพ,งเพียงพอและมีประสิทธิภาพนี่จะเป็นเหตุผลว่าทําไม SME ต้องบอกว่าสัดส่วนทางมูลค่าผลิตภัณฑ์มวลรวมหรือ GDP c o n t r i b u t i ันอย่างที่ผมบอกยังอยู่ที่3 5เมาหลายปีติดต่อกัน เรียกได้ว่าติดก,กับดับในเรื่องนี้มานานแล้วนะครับแม้ว่าขนาดของ SME ในทั้งระบบเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะมีการโตขึ้นนะครับก็อบอกว่า SME เราโตขึ้นแต่ในขนาดเดียวกันก็โตเป็นสัดส่วนเดียวกับขนาด GDP ในภาพรวมนั่นะหมายความว่า SME ที่เราลงงบประมาณไปพยายามช่วยเหลือพักดันเข้าไปนั้นจริงๆแล้วไม่ได้สามารถทําให้เขาโตกว่าสภาพโดยรวมของสภาพเศรษฐกิจไทยได้เลยนะครับถึงแม้ว่ารัฐบาลเองจะมีเป้าหมายว่าอยากให้ตัวค o n t ิบิวชั่นตัว35%เนี้ยเป็น40%ภายในปี2 5 7 0แต่ก็ดูเหมือนว่าเป็น ข้อเสนอที่อาจจะดูใหญ่เกินไปและในเชิงปฏิบัติน่าจะไม่สามารถทําได้จริงถ้ายังไม่มีการแก้ไขในเชิงของโครงสร้างให้ามากยิ่งขึ้นนะครับทางอนุเราก็เลยมีการจัดทํารายงานขึ้นมานะครับเพื่อที่จะสะท้อนสภาพปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้นโดยแบ่งโดยแบ่งสภาพปัญหาและอุปสรรคออกไปหมดหด้านด้วยกันพร้อมกับน,นําข้อเสนอในเชิงของมิติด้านกฎหมายแล้วก็มิติเรื่องของนโยบายนะครับในการนําเสนอเดี๋ยวขออนุญาตไปเรื่องของปัญหาข้อที่1นะครับ ปัญหาที่1เป็นเรื่องของด้านเรื่องของอำนาจหน้าที่ของหน่วยงานในการกํากับดูแลผู้ประกอบการ s m e นะครับหน่วยงานที่กำกับดูแลเนี่ยควรมีความจําเป็นที่ว่าจะต้องมีบทบาทและมีหน้าที่ในการส่งเสริมและสนับสนุน SME ไทยซึ่งปัจจุบันเนี่ยแม้ว่าเราจะมีสสวรหรือสํานักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและก็ขนาดย่อยเป็นหน่วยงานที่ดูแล s m e อยู่แต่เราก็พบว่ายังมีหลายหน่วยงานที่ทําหน้าที่ทับซ้อนกับสสวด้วยกันและแต่ละหน่วยงานของภาครัฐที่อยู่ตามกระทรวงต่างๆ ก็ไม่ได้มีนโยบายหรือมาตรการหรือโครงการส่งเสริม SME ที่สอดคล้องหรือเป็นไปในองค์าพิภพเดียวกันไปในทิศทางเดียวกันทําให้มีการใช้งบประมาณที่อาจจะมีความทับซ้อนรวมกันนะครับเพราะฉะนั้นปัญหาหลักๆก็คือเรื่องของบทบาทหน้าที่ของหน่วยงานที่มีความทับซ้อนแล้วก็ขาดผู้ที่รับผิดชอบในภาพหลักทํให้ไม่เกิดเรียกได้ว่าเป็นหัวเรือนในเรื่องของการบรณาการต่าง นะครับในส่วนที่2ก็คือเรื่องของนิยาม SME อย่างที่ผมได้แจ้งไปว่า SME รวมหมด3.1มล้านลายแต่ในแต่ละหน่วยงานจริงๆแล้วมีการใช้เกณฑ์ในการบอกว่า SME ใครเป็น SME หรือใครไม่ใช่ SME ที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ยแค่ตัวเลขหรือข้อมูลต่างๆเราก็ไม่สามารถที่จะนํามาใช้ร่วมกันได้แล้วเพราะว่าแต่ละหน่วยงานมีการใช้นิยามที่แตกต่างกันนั่นเองครับเพราะฉะนั้นก็เลยนํามาสู่เรื่องของข้อเสนอเชิงนโยบายนะครับ ข้อเสนอที่หนึ่งนะครับก็คือการผลักดันให้สสวเนี่ยนะครับเป็นเจ้าภาพในการประสานกำกับควบคุมจัดสรรแลวก็กำหนดบทบาทของหน่วยงานต่างๆในเรื่องของการทำโครงการต่างๆที่ช่วยเหลือเอสเอนะครับทำให้เกิดการบรณาการแบบมีหัวเรือและมีกาการกำหนดแผนในการทํางานและขับเคลื่อนที่ชัดเจนเป็นองค์กรบยบเดียวกันอยู่ในกรอบภารกิจที่ชัดเจนมีการ วางเรื่องของโครงการต่างๆในการสนับสนุนผู้ประกอบการอย่างต่อเนื่องแล้วก็เรื่องของการผักดันทําให้ไม่มีการใช้งบประมาณที่สิ้นเปลืองหรือว่าเกิดความทับซ้อนนะครับทำให้ทุกอย่างมันขับเคลื่อนไปได้เป็นเป็นหนึ่งเดียวกันสักทีนะครับสองนะครก็คือการพัฒนาต่อย,ยอดระบบ SME เอ็วันดีซึ่งก็คือเป็นระบบของสวนะครับในการทําให้ผู้ประกอบการเนี่ยเข้าถึงแล้วก็เข้าถึงบริการของภาครัฐรวมถึงการเก็บข้อมูลต่างๆของภาครัฐของของหน่วยงานต่างๆเนี่ยมาอยู่รวมกันแต่ถ้าว่า เอสเอไอเราไอตัวระบบ s อสเอไอเนี่ยก็จะมีปัญหาเหมือนกันเนื่องจากว่าระบบ s อสเอ d อเนี่ยเราไม่ได้มีสภาพบังคับให้หน่วยงานต้องเข้าร่วมนั่นะหมายความว่าหน่วยงานแต่และหน่วยงานที่จะเข้าร่วมระบบ s อสเอ d อนั้นเป็นเพียงการประสานงานจากทางสสวไปติดต่อใครจะร่วมก็ได้ใครไม่ร่วมก็ได้ทำให้ที่ผ่านมาการดําเนินงานของสอสวในการหาหน่วยงานเข้ามาเข้าร่วมในระบบตัวนี้เนี่ยมันเกิดการติดขัดซึ่งก็เราก็เสนอว่านัฐบาลก็ควรมีความจําเป็นที่จะต้อง ออกระเบียบหรือมีนโยบายที่ชัดเจนว่าจะต้องให้หน่วยงานไหนเข้าร่วมและบังคับให้เข้าร่วมหรือหน่วยงานไหนไม่เข้าร่วมจะไม่สามารถให้หน่วยงานในเชิงของการใช้ดุพินิจของตัวเองในการที่จะบอกว่าเข้าร่วมหรือไม่เข้าร่วมแบบเสรีภาพได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีการมารวมกันอยู่ในระบบเดียวกันเนี่ยจะเกิดก <ขอ S 1> ารขึ้<า>นขั้บบ<ใ>นรายการหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวดูว่าจะยาวนะครับขอต้อนรับคณะผู้มาเยี่ยมหน่อยนะครับสภาผู้แทนรัษฎรนะครับดีดีต้อนรับคณะ ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้สอบตอนะครับและสมาคมสถาบ,บันศึกษาปอนเนจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับสภาผู้แทนราษฎรยินดีต้อนรับนะครับขอบคุณครับที่มาเยี่ยมครับเชิญครับท่านมริการเชิญต่อครับขอบคุณธรรมทานครับอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการยื่นขอใบอนุญาตต่างๆถ้าเกิดมันสามารถรวบรวมกันอยู่ใน SME1 ในดีได้ก็จะเป็นเรื่องตรงกับนโยบายของรัฐบาลในเรื่องของ Ease of Doing Business นะครับต่อไปก็คือเรื่องของการสร้างฐานระบบข้อมูลหรือตัวทะเบียนของผู้ประกอบการนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการปรับการอนยบายต่างๆที่เราจะมีคอนแทคพอยต่างๆไปอย่าง s อ e ทุกรายนะครับและในส่วนอีกหนึ่งก็คือเรื่องของการปรับนิยามให้ใช้นิยามแบบเดียวกันก็คือแบบของสสวเพื่อที่ง่ายต่อการที่เราจะจัดทําข้อมูล ปัญหาที่รับก็คือปัญหาด้านการเงินและสภาพคล่องแล้วก็การเข้าถึงแหล่งเงินทุนนะครับมิติที่1ก็คือเรื่องของการกําหนดขอบเขตข้อมูลทางด้านการเงินว่าข้อมูลไหนที่ถูกนับว่าเป็นข้อมูลทางการเงินที่ใช้ในการคํานวณหรือพิจารณาเรื่องของเครดิตเรื่องของสินเชื่อต่างๆนะครับ 2.2ก็คือเรื่องของการกําหดดเงื่อนไขในคุณสมบัติและก็คุณสมบัติในการพิจารณานะครับของสถาบันการเงินและ2.3ก็คือปัญหาเรื่องของระยะเวลาของสินเชื่อหรือตัวเครดิตเทอมนะครับจาก3ปัญหาที่กรรมธิการพิจารณาก็จะมีข้อเสนอในเชิงกฎหมายก็คือการแก้ไขพรบรข,ข้อมูลเครดิตนะครับปี2545ให้สามารถเก็บรวบรวมข้อมูลอย่างอื่นที่เป็นข้อมูลที่เป็น non financial หรือข้อมูลที่ไม่ไใช่ด้านการเงินอย่างเช่นค่าน้ําค่าไฟหรือค่าบริการรายเดือนต่างๆเนี่ยนำเข้ามาอยู่รวมกันด้วยรวมถึงการแก้ไข กฎหมายหลายๆฉบับเพื่อให้สามารถเปิดเผยข้อมูลระหว่างรัฐได้เช่นพรบข้อมูลข่าวสารราชการพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลพรบว่ด้วยธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับในส่วนของข้อเสนอทางเชิงนโยบายก็คือการผลักดันเรื่องของการทำโอเพนเดต้านะครับหรือการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างสถาบันการเงินให้สถาบันการเงินสามารถเข้าถึงข้อมูลบางส่วนของผู้ประกอบการที่อยู่กับสถาบันการเงินอื่นๆเพื่อใช้ในการพิจารณาเรื่องของสินเชื่อนะครับ เรื่องของการควบคุมเรื่องของเครดิตเทอมมีระบบการติดตามการวางบินที่ชัดเจนเพื่อให้ไม่ถูกเรียกว่าผู้ประกอบการรายใหญ่ปรววิงเวลาการการจ่ายเงินนะครับการเพิ่มการขับกังของบสยก็ดีนะครับหรือการพัฒนาระบบอบรมหลักสูตรต่างๆทักษะต่างๆนะครับและเรื่องของการพัฒนาการศึกษาเพื่อเพิ่มในเรื่องของประสิทธิภาพเรื่องของ financial literacy หรือความรู้ด้านการเงินนะครับ ปัญหาที่3ามครับเป็นปัญหาเรื่องของด้านภาษีนะครับการเข้าสู่ระบบภาษีก็้องเรียกว่าเป็นอุปสรรคสาคัญและอุปสรรคใหญ่ของผู้ประกอบการ SME นะครับตั้งแต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคํานวณภาษีการกระบวนการต่างๆในการยื่นภาษีต่างๆนะครับ <T> ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็มีปัญหาในเรื่องของทั้งการเข้าสู่ระบบภาษีและในเรื่องของปัญหาทางด้านของอัตราภาษีที่สูงเกินไปซึ่งก็ทําให้เกิดการเลี่ยงที่จะไม่อยากเข้าสู่ระบบ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นปัญหาที่ทําให้เกิดเรียกว่า informal Econo m y หรือว่าเศรษฐกิจนอกระบบที่มีขนาดใหญ่เกิดขึ้นนะครับในส่วนของข้อเสนอเชิงกฎหมายก็ต้องแน่นอนครับต้องแก้ไขเราเสนอว่าควรม,มีการพิจารณานะครับแก้ไขในเรื่องของอัตร,ราภาษีให้มีความถี่มากขึ้นนะครับว่าเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยก็ถ้าเกิดไม่0%ูก็กระโดดไปที่20%เลยนะครับก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะครับตรงนี้ก็เสนอให้มีการแก้ไขนะครับแล้วก็ข้อเสนอเชิงเชิงนโยบายก็ควรต้องมีกฎหมายหรือสภาพบังคับทําให้ทุรร้้าาาคขสู่ะบบภษี ได้ได้เข้าสู่ระบบภาษีให้มากขึ้นนะครับเนื่องจากปัจจุบันนี้ต้องเรียกได้ว่าเราสร้างเหมือนเป็น2มาตรฐาน SME กลุ่มหนึ่งเข้าร่วมแต่ SME กลุ่มหนึ่งไม่เข้าร่วมแต่ก็ไม่ได้เกิดปัญหาอะไรเกิดขึ้นไม่ได้มีการบังคับใช้กฎหมายหรือการดึงเข้าสู่ฐานภาษีนะครับจะเกิดเป็นนโยบายในเชิงของอาการให้รางวัลน,นะครับการสิทธิประโยชน์ต่างๆก็จะมีสิทธิประโยชน์ต่างๆเกิดขึ้นนะครับในการที่จะดึง SME เเข้าสู่ระบบขึ้นมาซึ่งรายละเอียดก็อยู่ในรายงานนะครับ แล้วก็ต่อมาครับก็เป็นในเรื่องของปัญหาด้านแรงงานและการจ้างงานก็ต้องบอกว่ามีปัญหาอยู่สส่วน,นกันก็คือปัญหาด้านความพร้อมของคนหรือของทักษะของแรงงานแล้วก็ปัญหาเรื่องของการไม่สามารถาปรับเรื่องของค่าแรงค่าจ้างแรงงานได้นะครับในส่วนของตัวนี้เนี่ยเราก็มีข้อเสนอในเรื่องของการพัฒน,นาศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหรือว่าชายแคร์เพื่อให้ครอบครัวผู้ที่มีรายได้น้อยสามารถที่จะฝากลูก ไว้อยู่ที่ศูนย์ได้ในระหว่างที่เัวเองไปทํางานไม่ต้องภาวะพะวงหรือไม่ต้องหยุดงานเพื่อที่จะมาทําทําให้รายได้ไดครัวเดือนตกลงนะครับแต่ถ้าเกิดสามารถฝากลูกได้รายได้โวเดือนของครอบครัวเขาก็จะสูงข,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 ขึ้นมีสมาธินในการทํางานนะครับในส่วนที่2ก็คือการทำแมทชิ่งเซอร์วิสหรือการจัดหาแรงงานให้ตรงกับความต้องการของนายจ้างการทำสกิลแมปปิ้งนะครับในระหว่างระบบการศึกษาก็คือพูดง่ายคือเอาทักษะที่จําเป็นในปัจจุบันกับทักษะที่จําเป็นในอนาคตของผู้ประกอบการต่างๆเนี่ยไปแมทช์กับในเรื่องของ คอสเรียนตามมหาวิทยาลัยเพื่อให้สามารถผลิตคนได้ตรงกับสิ่งที่ผู้ประกอบการอุตสาหกรรมต่างๆต้องการนะครับแล้วก็รวมถึงการพัฒนาระบบอาชีวก็ดีนะครับปัญหาด้านสุดท้ายครับคือเป็นเรื่องของปัญหาด้านกฎหมายหรือกฎระเบียบของภาครัฐที่เป็นอุปสรรคต่อ,อการพัฒนาเ m e ีนะครับมี2เรื่องด้วยกันครับก็คือเรื่องของการจัดตั้งบริษัทซึ่งปัจจุบันกำหนดให้ต้องมีบุคคลอย่างน้อย2คนขึ้นไปถึงจะสามารถจดบริษัทได้นะครับแล้วก็ส่วนที่2ก็คือเรื่องของการจ้างแรงงานจากต่างประเทศซึ่งเรา ต้องจ้างคนไทยถึง4คนถึงจะสามารถจ้างแรงงานจากต่างประเทศได้หนึ่งคนนะครับแต่ถ้าว่ามีบริษัทใหญ่หลายหลายบริษัทที่ได้สทิทธิพิเศษจาก b o i ทำให้ตัวเองนั้นไม่จำเป็นต้องจ้างคนไทย4คนแต่ก็สามารถจ้างแรงงานต่างชาติหรือต่างด้าวได้หนึ่งคนสุดท้ายกันว่าไม่ใช่เป็นแรงงานต่างชาติหรือต่างด้าวที่เป็นแรงงานทักษะสูงแต่ใช้ใน,นกลไกนี้ไปใช้ในการจ้างแรงงานทักษะเรียกว่าทักษะต่ำแทนหรือทักษะทั่วไปก็คืออย่างแรงงานประเทศเพื่อนบ้านของเรา พอจันตรงนี้เนี่ยก็เลยเกิดเป็นข้อแตกต่างระหว่างผู้ประกอบการที่ได้สิทธิ์ก็คือผู้ประกอบการรายใหญ่ที่ได้สิทธิ์ B.O.I กับผู้ประกอบการรายเล็กที่เป็นผู้ประกอบการ s อ e ที่ต้องโดนกฎหมายตัวนี้อยู่ทําให้ผู้ประกอบการหลายรายที่อยากจะจ้างแรงงานต่างด้าวหรือต่างชาติ ในที่เป็นกลุ่ม s อ e ก็อยากจะไม่อยากเข้าสู่ระบบเพราะถ้าเกิดเข้าสู่ระบบก็ถะู่บังคับตามกฎหมายก็อย,กอยากอยู่นอกระบ,บบเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ในเชิงของข้อเสนอนะก็คือเรื่องของการแก้ไขข้อบัญญัติเรื่องการจัดตั้งบริษัทต,ต,ต่างๆและเรื่องของพรบรการบริหารจัดการการทํางานของคนต่างด้าวปี60นะครับในส่วนของมาตรา11แล้วก็มีส่วนหนึ่งก็คือเรื่องข้อเสนอในเชิงนโย,ยบายก็คือกําหนดให้กรณีที่มีการจ้างแรงงานผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศต้องมีการฝึกอบรมทักษะมีการเรียกได้ว่าส่งถ่ายข้อมูลความรู้ทักษะต่างๆ นำให้คนต่างชาติเหล่านี้เทรนให้กับคนไทยเพื่อที่ต่อไปเราจะได้จ้างแรงงานไทยเป็นหลักนะครับก็ทางนี้ก็ต้องบอกว่าทางอนุก็ตรงนี้ต้องเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเพราะรายละเอียดทั้งหมดจะอยู่ในรายงานฉบับนี้นะครับก็ทางเราก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับขอบคุณท่านประธานครับเรียนท่านประธานที่เรพครับสุภนัฐมีนชัยนันท์ครับในฐานะประธานอนุกรรมธิการครับก็อย่างแรกต้องขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับที่ช่วยกันอภิปรายในเรื่องนี้นะครับก็ขออนุญาตชี้แจงเล็กน้อยครับสำหรับท่านร่วมทงคำนุนรับนะคร มีความผงใหญ่ในเรื่องของ Market Place และเรื่องของแพลตฟอร์มต่างชาติก็ต้องเรียนชี้แจงว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหญ่มากนะครับแล้วก็ยังอยู่ในการศึกษาของคณะใหญ่ของกรรมธิการนะครับถ้าเกิดยังไงอาจจะเรียนเชิญท่านด้วยนะครับในการมาช่วยกันในเรื่องนี้นะครับสองนะครับของท่านพันทินก็ไม่ได้มีอะไรนะครับก็เห็นด้วยตรงกันเรื่องของภาษีขั้นบันไดและเรื่องของอาสถานดูแลเด็กนะครับของท่านธีรชัยแสนแก้วก็ต้องบอกว่าในเรื่องของบทบาทของส,อสว,ส,วส่วนหนึ่งผมก็คิดว่าเราก็ควรไปดูก่อนว่า เราไมได้ให้อำนาจหน้าที trays, ่ของสสวในการที่จะกำกับมากน้อยขนาดในซึ่งเป็นเรื่องของ line of command ถ้าถ้าเกิดสสวได้อำนาจได้องค์คายยบได้ทุกอย่างจากรัฐบาลแล้วในการขับเคลื่อนแต่ไม่สามารถทําได้อันนี้ก็แล้วแต่รัฐบาลว่าจะยุบหรือไม่ยุบอย่างไรนะครับเรื่องของท่านชัดครับเรื่องของพรบการทํางานของคนต่างด้าวที่ท่านอภิปรายว่าอยากให้สนับสนุนเรื่องของ SME ในการได้รับการยกเว้นเห็นด้วยเช่นกันครับคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีครับข้อเสนอนี้ดีมากครับนะครับส่วนของท่านนิพนธ์คงขยัน ชัดเจนเลยครับเรื่องของเงินกู้ต้องคล่องดอกเบีย้ยต้องถูกแห่งตรงกันครับอันนี้ดีมากๆครับท่านสัทิระในเรื่องของต้องบอกว่าในเรื่องของการนามูลค่าของบริษัทในการที่จะนําเรียกว่านำแก่ท่านเหมือนนําไปตึงธนาคารหรือว่านําไปเป็นข้อพิจารณาในเรื่องของการปล่อยกู้และเรื่องของอข้อเสนอเรื่องของทางด้านของภาษี ที่บอกว่าระหว่างคนลงคุณมากกับลงคุณน้อยคนลงคุณมากอาจจะมีในเรื่องของกําไรก็จริงแต่ว่าในเรื่องของมาร์จิ้นของบริษัทนั้นอาจจะต่ําตรงนี้เนี่ยต้องไปดูในเรื่องของโครงสร้างการจัดเก็บภาษีของรวยงานภาครัฐเลยครับว่าเราจะทำยังไงไม่ใช่แค่ดูในเรื่องของ uh, กําไรเท่านั้นที่เป็นที่เป็นในเชิงของตัวเลขแต่ต้องดูในเรื่องของมาร์จิ้นด้วยเพราะกําไรเยอะบางทีบริษัทมีรายได้เยอะมากแต่ในขนาเดียวกันกําไรที่เห็นว่าเยอะแต่จริงๆแล้วเป็นมาร์จิ้นที่น้อยมากๆสำหรับบริษัทนั้นก็มีความเสี่ยงถ้าเกิดโดนในเรื่อออองงงงงงงขขภภาาาาษษีีีตรรรรรนน้้เเเป็็ื่โคสกกจัดบ แล้วก็ของท่านธีิมาครับก็เข้าใจความห่วงใยของท่านเลยในเรื่องของการพยายามอยากทำอยากทำให้ SME รอดอย่างไรและส่วนหนึ่งในเรื่องของกกคตรงนี้ต้องฝากไปยังถึงรัฐบาลด้วยครับว่ากกคทุกวันนี้ท so ี่มีอํานาจตามพรบมีอํานาจตามกฎหมายเนี่ยได้บังคับใช้ได้ตรวจสอบได้ดําเนินการอย่างไรมากน้อยขนาดไหนแต่ถ้าเกิดว่ายังติดขัดในเชิงของอำนาจผมก็คิดว่าเราก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับมาร่วมกันในการแก้ไขพรบเกี่ยวกับกกคการขังการทางการค้านะครับและในส่วนของเรื่องของแพลตฟอร์มต่างชาติ อันนี้ก็เหมือนกันครับว่าต้องบอกว่าประเทศจีนเนี่ยเขาได้เปรียบในเรื่องของ Economy of Scale ซึ่งแน่นอนละถ้าเกิด SME ไทยเราจะไปสู้แบบ1ต่อหนึ่งกับทางจีนเนี่ยผมก็ต้องยืนยันว่าเป็นเรื่องที่ยากมากของเขาผลิตทีหนึ่ง1ล้านยูนิต1 0 0 0 0แสนยูนิตของเราได้พันออเดอร์ก็ถือว่าดีแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของต้นทุนเขาอะต่ํากว่าเราแม้กระทั่งขายของในประเทศเองต่อให้อาจจะเราพูดถึงแอนตี uh, ้ดัมปิ้งการแทรกแซงราคาต่างๆของภาครัฐแต่ในประเทศของเขาเองก็ต้องบอกว่าตัวในนปรระเเเทศคาาอองกาากก็มมีถูหืัน ตรงนี้เนี่ยเราจะทำยังไงให้ SME เราสามารถที่จะเรียกว่า i f f e r e n t i a t e หรือหาข้อแตกต่างในเชิงของ Product ของเราที่จะมีจุดขายเพิ่มเติมได้ตรงนี้ก็ต้องต้องเรียกว่าเป็น,เป,น,เ,ปนเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากเพราะว่าเป็นเรื่องของฝ่ายการปฏิบัตินะครับส่วนของท่านนิพนธ์บุญวิเศษครับก็ในเรื่องของกองทุน SME ก็ดีอันนี้ก็เห็นตรงกันครับว่าว่าควรมีการผลักดันผ่านกองทุนรือเรื่องของการลดเรื่องของเงื่อนไขต่างต่างให้ SME สามารถเข้าถึงเงินทุนได้นะครับแล้วก็ของท่านสกลค,ครับก็ต้องบอกว่าเป็น ก็ต้องขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับสหาับข้อสอต่างๆครับแล้วก็อยากให้ทางสภานี้จดบันทึกแล้วก็นำเสนอส่งต่อไปยังรัฐบาลด้วยครับท่านประธานครับขอบคุณครับ